อ่ะ <laughs> เอามา <laughs> อี พี สองกับเกม Spiral Knight กับ อ่า RedRose Channel นะครับ อืม จริงก็เพิ่งถ่าย อี พี หนึ่งจบเมื่อกี้แหละ แป๊บหนึ่ง อือหือ อือหือ ฝนตกอ่ะ พายุเข้าบ้าน อ่ะ ต่อ
อืม
ไปเดินต่ออะไรเนี่ย
มา
เรนดอน ไอ้เรนดอนอยู่นี่เองเหรอ อ่ะอ่ะมามาล่าต่อว่า
quest หรือยัง
คราวที่แล้วก็เพิ่ง อ่า mission
รับ quest ยัง
well look like ยัง ใจเย็นๆดิ อันนี้ไอ้มิวแอนด์สตั๊กเกอร์ เพื่อนผมเองแหละ อืม จริงแล้วมัน รับแล้วรับแล้ว อ้อได้แล้ว เอาจริงก็คือตั้งแต่ part ที่แล้วเราไม่ใช่เหรอ อ้าวกำแล้วไงครับ ช่างมันช่างมัน
เอาเหรอ
เออ
รับตั้งแต่นานแล้ว
<laughs> ช่างมันช่างมัน ใช่
มามามา mission กันเลย
มา mission เอาไหนดีฮะ
เราเราจะให้นายกด mission ก่อนนะ
เดี๋ยวกันดีให้เขาอธิบาย
กด rank นะ กด rank
rank rank ไหนอะ
rank rank อ่ะกด
ไหนอะ
mission ก่อน mission ที่อยู่ทางขวาเห็นไหม
มิอ้อเออโทษที
กดยัง
ไอเซฟมันคล่องเพราะมันเคยเล่นแล้ว ไอเนี่ยนะ rank หนึ่งหรือสองเลยนะ
อืม rank หนึ่งถึงสองแล้วก็กด create private party
Create
อืม create อืม นั่นแหละภาษาอังกฤษไม่ได้
อืม Create Party อืม อืม โอเค
ได้ยัง
โอ้โห เงียบทั้งเกมทั้งฝน
สตาร์ท
อ่ะๆกลับมาแล้วครับ
เอ้ยน้องมันเป็น private party เนาะ
อ้าวเฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย อ๋อ มิวสตักเกอร์ <laughs> นึกว่าใครอ่ะ
มาแล้วเหรอ
มาต่ออ่ะ
มามามา
อ่า เอ๊ะ แล้วทำไมเราถือปืนอ่ะ เปลี่ยนดาบไง ปกติ spacebar ก็ขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่าแล้วเปิดไมค์อ่า
นี่เราเปิดไมค์อยู่ปะเนี่ยเอ้ย
อ่ามาแค่
นี่เปิดไมค์ เปิดไมค์อะไรของนาย เราเปิดอยู่ปะ
เปิดไมค์ในเกมเหรอ
ไม่ได้เปิดไมค์ในเกม โทษละ
เออเออเราปิดไมค์ในเกมนานแล้วมามามา
ฝนตกครับฝนตก เออเออเดี๋ยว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 ในเปิดแน่เดี๋ยวก่อนดิ
อันนี้
แล้วดาบเราอยู่ไหน นี่ไงดาบอ่ะ ถือดาบก่อน
อืม
อ่าอ่าแบบมาต่อ
จ้า
มันเสียไปแล้ว มันก็ยังเป็นปืนอยู่ดีอะเปลี่ยนดาบไงเซฟ
มามามา กด spacebar ไง
ไม่ขึ้นน่ะ
กดเลื่อนไง กดเลื่อน looking mouse
ฟังสิ ฟังสิ มันไม่ขึ้น อ่ะ ขอเปลี่ยนก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยไปต่อ
เนี่ยกดตัวนี้กดตัวนี้ กดตัวนี้ นี่มาดูตรงกล่อง
อ่า ได้ได้ รอแป๊บหนึ่งแล้วกัน
กล่องมันจะเป็นที่เก็บพวกดาบพวกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ เรายังไม่ได้ equip ไว้ในนั้น อ่ะ อันนี้โปรโต
มาได้ยัง
โปรโต โอ้ย ไม่ต้องฟอก ให้มันเออ อ๋ออย่างนี้นี่เองนี่เป็นฟอกโอเคครับไปต่อครับ
มา
ให้เซฟเป็นไกด์เพราะเซฟเคยเล่นแล้ว แต่ไม่ใช่ของ stream heal heal เลือดไม่ลดเลย แล้วจะฮิวทำไม
ก็เล่นของ Steam ไม่ให้เหรอ
อ่าในเรื่องของ stream อ่ะปกติอ่ะ
เออก็ของ Steam มันฟรีตั้งนานแล้วนะ
เอากำ เออเหรอนึกว่านึกว่านายไม่ได้เล่นของ stream
เอาหรือยังเนี่ยไอ้เลขหนึ่งตรงนี้เนี่ย
ไหนไอ้เลขหนึ่งไหนอยู่แล้ว เอามาแล้ว
เอามาแล้วเหรอมาไหนดูหลังข้างหลัง
เนี่ย
ข้างหลังเราจะมีกระเป๋าอะไรสักอย่าง
ทำไมข้างหลังมันไม่มีอ่ะ
เห็นไหมข้างหลังมันจะมีกระเป๋าสีน้ำเงินน้ำเงินของนายอะ
แดงไอ้ไหนน้ำเงินอ๋อนี่กระเป๋าเลยเนี่ยนึกว่าสุด
มามามา
มาต่อ
ลงลิฟต์ลงลิฟต์อ่า
นี่ลิฟต์หรือกรงขังหมา ไปต่อไปต่อ
อ่ากด
อืม
advance now
Advance now ครับ
advance อ่าใช่
เออเรายังไม่ได้แนะนำนะหรือทำไมเรายืนตรงนี้ เราไม่ได้แนะนำเลยครับนี่คือ save คือมันมันอยู่ตั้งแต่ ตอนที่แล้วแล้วแหละ
ตั้งแต่ชาติ
ตอนที่แล้วแล้วแหละแต่ว่ามันยังโหลดไม่เสร็จมันก็เลยนั่นแหละ ปกติตรงนี้จะคัดอันนี้ไม่คัดแล้วกันนะเหลือไว้ให้ดูสักนิดหน่อยแล้วค่อยคัด จะได้ดูฉากหน่อย
รู้สึกนานนะ
อืม ก็ดูสักหน่อยนี่ไงเอาสักไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้คัดเออ พอถึงสิบผมจะไม่ถ่าย
จะคัดทำไม
พอถึงสิบผมจะไม่ถ่ายบุญเล่น มันเสียเวลามันลงไม่ได้เกินสิบห้านาทีอ่ะเนี่ยดูให้เต็มตาเต็มตาเลยอ่ะ
ดูให้
อ่ะพอกลับมาจนได้
รีบไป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 เออ
กลับมาจนได้ฮะต่อต่อ
นี่อะไรเนี่ย อ๋อไม่ไม่รู้อะไร
อะไรอ่ะอ๋อมันสอนทำมันสอน
นี่ กดเล็บเมาส์ค้าง มันจะยิงแรงขึ้น
อ๋อ วิ่งถอยหลัง
ฟันแรงขึ้น เหยียบปุ่มครับเหยียบปุ่มอ้าวเหยียบปุ่มเองก็ได้
กระทืบ
ทหารทหาร
อันนี้ทหารเหรอไอ้ไอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ย อ๋อ
ตามมันเลยกลัวอะไร
เอ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมเลื่อนเอ้ยไม่ใช่ทำไมเลื่อนรถทำไมไอ้นี่มันถึงรถ
ดูมันยิงดิ
save save ไม่เราได้อะไรมาด้วยเนี่ยสีฟ้าเนี่ยไอ้สีสีเหลืองเหลืองเนี่ยเริ่มงงกับสี
อ๋อมันเป็น
อะไร
เอ็ก พี เนี่ยนายเห็นไหมตรงช่องแถบซ้ายบนน่ะที่มันจะเป็นรูป
ไหน
อะเห็นไหม
ไอ้นะ
เห็นไหมช่องแถบซ้ายบนที่มันจะเป็นพลังไฟอ่ะ
ไอ้มันขึ้นอย่างนี้ ไหนอะพลังไฟอะ
เนี่ยพลังไฟที่มันก้อนกลมๆแล้วมันมีจุดหนึ่งหนึ่งเล็กๆอ่ะ
เนี่ยนะ ที่มันเป็นวนๆแล้วก็มีจุดสีเหมือนไฟคือ
เออนั่นแหละนั่นแหละ ไอ้ก้อนเหลืองๆไอ้เล็กๆนั่นแหละถ้าเก็บถ้าเก็บครบแล้วมันจะได้ไอ้นั้น
เฮ้ยแล้วนี่เราได้อะไรเนี่ยมันหัวใจแล้วก็มีอ๋อเกาะอ่ะ มันหัวใจแล้วก็มีเป็นไฟ
ปะปะ
Attack up ทำไมเซฟ Attack up นี่เรามาตีตรงนี้เนี่ยไป
เข้า
ทำไม
สู่เขตสู่เขตปลอดภัยนี่
อ๋อทะลุได้
ยิง
Pick up and throw เราขอลองแล้วกัน
เออยิงยิงก่อนยิงมายิงตรงนี้มายิงตรงนี้
ทำไงอ่ะ อ๋อเฮ้ยนี่เราเปลี่ยนปืนทำไมเรา เฮ้ยขอโอ้โหกดอะไรนะ
ซ้ายนะ คลิกซ้ายคลิกซ้าย
มันไม่ขึ้นมา
คลิกซ้ายในการจับ
โอเคครับขอบคุณที่สอน
แล้วก็โยนโยนใส่ฮิป โลกิตแล้วก็ ไปล็อก
อ่ะอะไรของนาย
เอาโยนอีกทีนึงโยนอีกทีนึง
แล้วนายไปยิงมันใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
เดฟส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนสอนผมเล่นเกมประมาณนี้
เราเรายังไม่มีกุญแจนะ
Pick up and throw ขว้างฮะเออเริ่มสะใจการขว้าง
อืมโยนกว้างเอาเฮ้ยระวัง ไอ้กลางนั่นมันคืออะไร
ไอ้กลางไหนอะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงระเบิด
มา มอต้มแม่มดเปล่าเฮ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวมันเอ้ยจะระเบิดโดนเราเปล่า
อืมไม่โดน
อืมเดี๋ยวถ้าโดนผมนี่ เดซมอลลี่
หัวเราไม่ออกอุ้ยนี่มัน ไออาวุธไอไอแคอัพ
นี่มาอะไรอ่ะเราได้เออเราลืมไปเราไม่ได้ใช้เมาส์คลิก Defense up
<laughs>
เออเสียง อย่าเลยไม่มีมารยาท เฮ้ย
คราวนี้น่าจะไม่ถึงสิบห้านาทีในการจบเกม
จริงเหรอไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึง
เฮ้ยไม่ถึงก็ดีเราจะตัดเป็น mission mission ไปเลย นี่
ไม่รู้อะถ้าเกิดตายบ่อยก็ถึง
เราต้องไม่ตายอ่ะ
อ่าไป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 เอาเอง
ผมต้องอยู่แล้ว
เดี๋ยวเรายกกุญแจเองนะไอ้ยนายกดีกว่ายกกุญแจไป
เออไป เออถ่ายอ้าวนี่เรากดเลยแล้วเนี่ยเราเปลี่ยนดาบแป๊บ
กุญแจยกกุญแจเออไป
อืมนี่ยกแล้วเหรอเนี่ยกุญแจบนหัว
นั่นยก
อ้าวกุญแจ drop
ยกเสร็จเอาไปใส่
ตรงประตูนั่นนะ
อ่าลงประตูแล้วแหละเนี่ยเดี๋ยวจะเอานี้ไปเลย
คันปากครับ อ่ะเรียบร้อย
อาวุธในตำนาน
ทุ่ม อุ้ย ไห
การมึง
อ๋อนี่โล่โอ้โหโอ้โห
หลบดิหลบหลบหลบเราจะจัดการไหม
ขว้างสิครับขว้างเลยอะ
อืมอ่าเฮ้ยโดนมันยิงพลังสวน
เอา เฮ้ย
มามามาไปต่อเลยตรงนี้ไม่ต้องสน
ยิงได้ฮะ อ้าวเหรอทำไมนายไม่บอกแล้วเรา โอ้โห
ต่อให้สนต่อให้สนเราก็เก็บของไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
วิ่งแล้วผมวิ่งเลย
นี่ไงฮิตกินฮิตกินเกสอ่า
ชาร์จมาแต่ไกลป่าวิ่งต่อ อ้าวจบแล้วเหรออ๋อยังนี่จบแล้วเนี่ยอ๋อยังนี่
จะมีต่อมีต่อ
ขอทุบขอทุบ ไอ้ pick up and throw เยอะเลย อันเดียวไม่ใช่เยอะโอเค คลิปเมื่อกี้ render เสร็จแล้วพลาดนะไม่รู้ไม่รู้ไป save ไปที่ไหนช่างมัน เออ
ต่อเลยไม่ต้องไปสนนะพวกนี้ เอ้ยแต่ของนี่สน
ไหนระเบิดอะอ๋อนึกว่าระเบิดในยืนนี่ปา save อันนั้นออก ย่า ไปปัญญา ดีหืมไดโนเสาร์
เดี๋ยวเราจะยิงเราจะฟันอย่างนี้
อะไรเงี้ย เอ้ยแล้วมันตัวอะไรอะ ทำไมฟันมันไม่โดนอะ
ไททันไททัน
ไททันไททันไม้ อืมป้อมปืน
มันมันมันชื่อลัมเบอร์แหละ
ลัมเบอร์อ๋อ lumberjack อะนะ
ลัมเบอร์ว่าอะไรความสูง
ไม่ใช่ ลัมเบอร์แจ็คมันอ่าชื่อคนตัดไม้อะไม่รู้นะ
แบบแบบ อืมนั่นแหละ อ่าอะไรเนี่ย
อันนี้มันเป็นการสอนวิชาศิลปะวงจรสี
มันเกี่ยว
เกี่ยว อืม
ช้าก่อน
ทำไมฟันมันไม่เข้า โอ้โหเลือดเหลือนิดเดียวก็ตายซะเถอะ โอ้โหเงินไปหมดเลย
อืมอืม
อ้ายอะไรเลโทสกอววะ เดโทสนี่ก่อนเอาวอวะ
อืม ไม่รู้
อันนั้นเคลโทส
ปะปะปะ
อืมคู่หูอย่างนี้ก็ดี
เราไม่มีเวลามาก
แต่คราวหน้าเกมต่อไปคือเกม
คุยก่อน
คุยกับเราหรือคุยกับใคร
คุยกับไอ้ตัวบางทีเนี่ย
เอามีคุยด้วยเหรอนะ
ระเบิด มาเหยียบเลยเราจะได้สู้กับบอสแล้วก็จบเกม
รูป family เอ้ยอย่าเพิ่งรีบไม่ได้เหรอยังไม่สิบนาทีมั้งเอาสิบนาทีแล้วนี่
อือหือ
อือหือบึ้ม
นั่นไง
ใครไลน์มาแป๊บนึง
แล้ว ด็อกเตอร์
เกมเศรษฐี อืมมาแล้ว
ไอ้ตัวนี้รู้สึกจะยากน่าดู
มันเป็นอะไรเนี่ย Tom and Jerry อ่ะมีเวลาเยอะอ่ะถ่ายไหม
ท่านจุก กดรอ
โอ้โหพีทเวสให้อ่านได้เหรอ มันอ่านได้ วัดดูอะไรเนี่ยเขาบอกว่าอ้าวเฮ้ยยังไม่ทันอ่านเลย
ไม่ทัน ระวังระวังนี่ยิงป้อม
จริงเหรอ แล้วโห
ไม่ใช่ยิงไอ้พวกนี้ให้ตายหมดก่อน
แล้วดูเพลงมันแล้วดูเพลงมัน ยังกระดูอืมการ์ตูนอะไรดี โอ้โห ประชิดประชิด ประชิดขนาดนี้เล่นปืนดิเอาดาบไปแล้วกัน อะโจวะ เอ้ย save save แล้วโล่มันกันได้นานกันได้แค่ไหน
เนี่ยโลกมันแตกแล้ว
ปันเลยเหรอ
อืม
แล้วโล่แล้วดาบกับปืนเลยแรงเหมือนกันนะ ตุ้ม
แล้วแต่ของ
กาก แล้วของเริ่มต้นนะ อ่าครอบครัวอบ
ไม่รู้ก็พอ กันว่า อย่าเพิ่งดิอ่า
นี่ รูปครอบครัวสุขสันต์เนี่ย
หาของ
ช็อตช็อตเปี้ยง
อืม
<laughs> ทำไมมันงี่เง่าจัง
มันก็จะลงมาใกล้
อืม คำนี้มันแปลว่าอะไรใครรู้บอกด้วยดิ อันนี้
อืมไม่รู้
artifact แปลว่าอะไรอันนี้ก็ไม่รู้นักตีก็ไม่รู้ นะเอาเอาเอาอะไรวิวตรงนี้
อ่านเอ๊ะแล้วมันพลังอะไร
ไม่รู้ผมเก็บ pick up to continue
ปะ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 
โอ้โหสะพายหลังอย่างงาม เฮ้ยชาร์จแล้ววิ่ง โอ้โหอดเลยไม่น่าชาร์จเลย
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับ
อ้าวแล้วไอ้แรดนั่นน่ะไหนบอกจะมาสู้นะ
part สองไม่รู้ไม่รู้ตอนไหนอะ
อย่างเงี้ย
แต่มันเป็นบอสตัวตัวสุดท้ายอะ
สุดท้ายของเกมเลย
ในใน rank หนึ่งใน rank หนึ่ง
อ๋อแรงหนึ่ง ปะ
มามามา
ไม่มีรูปครอบครัวสุขสันต์นั่นเหรอกงหมา
ไม่มีละ จบละกลับบ้านละ
จบแล้วค้างนะ เย้
อืม
level complete heat heat ร้อนร้อนนี่น่ารักเลยหัวละคัง
อืม อืม
ดูดิได้แล้วโอ้โหเราได้อะไรบ้างเนี่ย
มา จัดการตัดเลย
อ๋อ advance นะยังยังไม่ตัดเดี๋ยวเวลาเยอะ
เยอะ
ตัดก็แดะตัดก็แดะ มันไปอาบน้ำเรามาคุยกันต่อแล้วกันนะ ให้ดูรูปแค่นั้นแหละ เท่านั้นเองเอ่อ Rescue Camp สาม แสงสว่างในความมืด อ้าว เฮ้ย อย่าพึ่งดิ อะไรเนี่ย อ่า ต่อเลย นี่จบแล้วใช่ไหม อ่ะ งั้นถ้าจบอันนี้ก็ถือว่าจบคลิปไปเลยแล้วกัน จบ part ที่ สองกับในหัวระฆัง และ Spiral Knight อืม ครับ อันนี้ก็ อ่า อะไรเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ย อืม ครับ ช่างมัน บ๊ายบาย